มื้อนี้ครัวเฮาได้หยังกินน้อมื้อนี้แจ่วบอง มื้อนี้เฮามีแจ่วบองพร้อมพี่น้องครัวเฮามีแจ่วบองพร้อม นี่ ต้มข่าไก่นะคะผมวันนี้ต้มข่าไก่ ใช่ไหม วันนี้ต้มข่าไก่เดี๋ยวทุกคนต้มข่าไก่ที่พี่น้องเต็มหม้ออายามมาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะผมรอค่ะหน้าจอเจอกันหน้าจอพรุ่งนี้นะคะผมเจอกันหน้าจอพรุ่งนี้นะคะผมเจอกันหน้าจอมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เพื่อนมีอันแจ่วบองมาให้พร้อมพี่น้องวันนี้มีแจ่วบองตัวด้วยนะคะผม มีแจ่วบองตัวแล้วก็ผักตั้งแต่เมื่อวานนะครับเอามาไว้ให้ นี่ แจ่วบองต่อเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินดู
ปิดประจันเวลาไปเบื้องนู้นอยู่จะในเมียโรคกูจัก
เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศนะครับผมด้านหลังเวทีตอนนี้กำลังคึกคักพี่น้อง
เขาไปเอานั่งในพ่อเดี๋ยวรถบัสปิด
เอารถบัสปิดโอ้ นี่ อันนี้ก็มาแต่ชัยภูมิเด้อพี่น้อง อันนี้มาแต่ชัยภูมิหมดเด้อพี่น้องบ่อยมาไกลๆเด้อนี่พี่น้อง เอาอารมณ์ชมวิวมาหอดแล้วพี่น้องพุทธสงฆ์บุรีรัมย์ มาหอดพุทไธสงบุรีรัมย์แล้วพี่น้อง นี่ พรุ่งนี้มีอะไรเหรอลูกบ่าวเบอร์มีอะไรครับผมพรุ่งนี้มีอะไรนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยากซื้อบัตรจองตั๋วขอรับชมกลุ่มปิดมืออื่นจิ้มลิงก์ด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อพูดในพี่น้อง อีหลาน้อยให้มาแต่ใจนั่น น้องอายก็มาแล้วพ่อจ๋าลูกจ๋าก็มาแล้วนะครับผม มาแล้วนะครับผม
เดี๋ยวอันนี้ช่วยหน่อยเดี๋ยว เอารถบัสออกมาปิด
เอารถบัสปิดไหน โอ้ผมเสียรถบัสมาปิดนี่ เจ้ารถบัสมาปิดตรงนี้ เสียรถบัสมาปิดนี่ นี่บรรยากาศหลังหาดหลังเวทีห้องมีร้านกับเขาเพื่อเกาพี่น้องร้านกับข้าวนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่อยาก support เขาหรือลูกเข้าติดต่อได้เลยนะครับผมที่พี่ออสบุญสลินหรือว่าหลังบ้านหาบาเบอร์ได้เลยได้พี่น้องเด้อขอบคุณหลายครับผม มาเจอกันได้พี่น้องเด้อมื้อนี้บัตรสี่สิบบาทนะครับผมคุณแม่เราบอกว่าบัตรสี่สิบบาทนะลูกบัตรสี่สิบบาทชมลำซอแจ้งนะครับผมปีที่แล้วนี่เฮามานี่พี่น้องครับผมลำเลืองแม่ยารับบ่ได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยมื้อนี้เสิร์ฟความม่วน ความซื่นพี่น้องนำกันนะครับผมเกาหลีพี่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อมาเจอกันนะครับผมเบิ่งร้านค้าร้านขายเฮาพี่น้อง ร้านค้าร้านขาย หลายหลายมื้อนี้เจี๊ยบแซ่บเวอร์ก็มาพี่น้อง นี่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 เจี๊ยบแซ่บเวอร์ร้านสีแดงๆนี่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้องพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ท้องฟ้าสวยมากทุกคนเดินกว้างกวางเลยพี่น้อง เดินกว้างแห้งพี่น้องมาเด้อครับผมมาเด้อครับผมมาก่อนนางหนามาสาดนางหลังพี่น้อง บรรยากาศเลิศมากทุกคนบรรยากาศแบบดีแห้งพี่น้องครับผมวัดหงษ์ศรีสะแรดพี่น้องพุทธไทยสงฆ์พี่น้องบุรีรัมย์มาเจอกันเด้อครับผมในค่ำคืนนี้เมื่อคืนนี้ลำได้ไหทองคำครับผมมือแรกนี่เป็นคิวของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร คารวานขอบครัวใหญ่ครับผมมอบความสุข ส่งความสนุกให้พี่น้องทุกพื้นที่ทั่วประเทศมือนี้มาหอดจอดถึงแล้ววัดหงษ์ศรีสะแรดบุรีรัมย์นะครับผมพี่น้องพุทธสงฆ์มาเจอกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้บริเวณด้านหน้าเวทีนะครับผมจะมีสามบูธสามกิจกรรมนะครับผมสามบูธสามกิจกรรม ห้าผลิตภัณฑ์นะครับผมอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีเฮาเต็นท์สีเขียวนี่จะเป็นในส่วนของแจ่วบองตอนะครับผมแซ่บทุกคำจำไม่หยุดแจ่วบองตอของบอสนพพงศกรนะครับผมมาเล่นนี่ก็สิมาพร้อมกับเซโลเลจอยของนางเอกแพรวธิดานะครับผมถัดมาเต็นท์สีชมพูนะครับผมจะเป็นในส่วนของสบู่อาบน้ำฟอเล่นะครับผมล็อกผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยกันตั้นด้วยสบู่น้ำฟอเล่มาพร้อมกับคิวเลนแชมพูขจัดรังแคนะครับผมเต็นท์สีแดงเจตุไทยนั้นจะเป็นในส่วนของเครื่องดื่มชูกำลัง โอ ที เอ ที่ริงนะครับผมคนละสิบบาทมันนี้ก็มีโปรโมชั่นมาจับมาแจกให้พี่น้องผู้ได้ส่งพี่น้องบุรีรัมย์คือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อมาเจอกันนะครับผมสวัสดีบ่าวเอิร์ธสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับผม สวัสดีนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศด้านหน้าเวทีเฮาพี่น้องเฮามานั่งกินข้าวกินน้ำ นั่งถานอนถาลูกๆเฮาทำการแสดงมือแรงนี่เด้อพี่น้องสวัสดีจ้าลูกเบิร์ดมีกลุ่มปิดไหมลูกมีพรุ่งนี้นะครับคุณแม่สวัสดีคุณแม่จากเวียดนามด้วยนะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดเจอกันพรุ่งนี้ที่ปากช่องโคราชเลยนะครับผม เจอกันที่ปากช่องโคราชนะครับผมไลฟ์สดกลุ่มปิดพรุ่งนี้บัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับแม่แม่จิ้มลิงก์ในล่างซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยได้พี่น้องเด้อเจอกันในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดที่รับชมออนไลน์นะครับผมผ่านไลฟ์กลุ่มปิดนะครับผมพี่น้องที่ไม่สามารถเดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าเวทีได้นะครับผมรับชมออนไลน์ได้เลยนะครับผมพรุ่งนี้เจอกันในกลุ่มปิดนะครับส่วนวันนี้ไม่มีกลุ่มปิดนะครับผมฝากแม่ติดตามเพจลูกๆเสียงวิหกด้วยนะครับผม ฝากติดตามความเคลื่อนไหวนะครับผมข่าวสารเหตุการณ์ชมคลิปน่ารักนะครับผมผ่านเพจหลักหมอลำเสียงวิหกนพศกรแล้วก็เพจของลูกๆหมอลำเสียงวิหกนพศกรรวมถึงหมอลำอลังการโชว์ด้วยนะครับผมขอบพระคุณแม่แม่ที่ติดตาม support ลูกเสียงหมอลังการโชว์ทุกๆคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับขอให้ปังๆทุกคนนะครับผมขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องอะไรด้วยพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกคนมาก็แพงจากพี่จากน้องครับขอบพระคุณทุกแรงใจที่ส่งให้ลูกด้วยก็แล้วกันนะครับผมพี่น้องครับผมเดี๋ยวบาเบิร์ดมาพาพี่น้องมาบรรยากาศด้านในไว้ที่แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันในที่ช่วงเย็นนะครับผมช่วงล่ำถวายด้วยพี่น้องเด้อช่วงล่ำถวายเดี๋ยวบาเบิร์ดมาไลฟ์สดอีกช่วงหนึ่งเจอกันเวลาประมาณสองทุ่มนะครับผมสองทุ่มมื้อนี้จะมีล่ำถวายพร้อมพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราเจอกันช่วงหัวค่ำนะครับผมสำหรับช่วงนี้บาเบิร์ดนักครินทร์แอดมินหมอลำเสียงวิหกนพศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม